เวลานำรถมาใช้บริการที่ศูนย์บริการโตโยต้าคุณลูกค้าอยากได้อะไรบ้าง
แน่นอนครับ ศูนย์ต้องได้มาตรฐานเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย ช่างมีความชำนาญพนักงานบริการดี ที่สำคัญถ้ารับชำระได้ด้วยบัตรเครดิตก็จะดีครับ เพราะจะได้ไม่ต้องพกเงินสด
ถ้ามีสิทธิพิเศษ เช่นส่วนลด หรือเวลามีค่าใช้จ่ายสูงๆ ขอผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยได้ไหมล่ะคะ
ถ้าทุกครั้งที่มาใช้บริการให้เป็นคะแนนหรือรางวัลก็ดีนะสิ จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ
บัตรเครดิต VISA Platinum Toyota ธนาคารกรุงเทพ